ยักษ์ค่ะ น้องยักษ์ กวางป่า กวางม้า หลังจากที่ลุกขึ้นมาจากสปาส่วนตัว เป็นการคลายเครียดนะคะ อาการแบบนี้นะคะสมาชิก ติดสัตว์ ปากบิดตาถ่างนะคะ ก็ความสมบูรณ์ของกวางในคอกโรงเรือนเนี่ย ปกติแล้วมันจะไปฝนต้นหนาวอะเนาะ ช่วงธรรมชาติเนี่ย ช่วงติดสัตว์ผสมพันธุ์ตัดเขา แต่พี่ยักษ์เนี่ยตัดเขา2รอบ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของอาหารนะคะ แล้วก็ตัวเมียเนี่ยก็วางแผนในเรื่องของสุขภาพสัตว์ การถ่ายพยาธิ ก็จะสามารถผสมพันธุ์ได้ ในช่วงที่ร่างกายเขาสมบูรณ์ ทั้งพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะคะ หลักการสำคัญคือ อาหารสัตว์ ทะเบียนสัตว์ สุขภาพสัตว์นะคะ แล้วก็การพัฒนาสายพันธุ์สัตว์ สวนป่าหนองเขื่อน ชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ต้นแบบการสร้างงานกวางเพื่อเศรษฐกิจครบวงจร ให้สื่อสารความรู้การเลี้ยงกวางทำอย่างไรให้สำเร็จ ทุกคำถามมีคำตอบนะคะ นัดหมายเรียนรู้ดูงานอบรมเชิงปฏิบัติการได้ตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ